สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะกับช่อง KhnMeuxng TOY นะผมก็ต่อนะครับในสัปดาห์ที่ 2 ก็จะมีทั้งหมด 2 ชุดนะผมมีชุดที่ 3 กับ 4 คลิปนี้จะเป็นชุดที่ 4 นะครับนี่จะเป็น ชุดมีชื่อว่า Pink Wood Block นะผม Pink Ship นะครับผมนี่ก็จะมีกล่องนะผมคล้ายๆเหมือนชุดที่ 2 แบบนี้ แล้วก็น่าจะมีตัวชิป ตัวแกะตัวเล็กๆนะผมอยู่ด้านบนกล่องแบบนี้ด้านในกล่องเดี๋ยวเรามาแกะดูตัวกล่องครับตัวกล่องนี่ครับก็ นี่เป็นสีพื้นแบบนี้มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้กล่องเล็กๆแบบนี้นะครับผมมาแกะกันเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยจะให้มาเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม ขออนุญาตดูสติกเกอร์ก่อนแล้วกันครับผม นี่กล่องไว้ก่อนมาดูสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยเหมือนจะเหมือนกันนะครับผมเหมือนจะเหมือนกัน เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนะครับ อ๋อไม่เหมือนนะผมนี่ ด้านขวามือนะผมจะเป็นสติกเกอร์ ของชุดที่2นะผมส่วนซ้ายมือตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของชุดแกะนะผมตัวชุดที่4นี่ครับดูความแตกต่างก็ตัวชุดแรกเนี่ยจะมีน้ำเยอะนะครับตัวนี้น้ำนิดหน่อยแล้วก็เป็นพื้น นี่จะเยอะกว่านะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่มีพื้นนะผมอันนี้จะมี ความแตกต่างกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูตัว บล็อกกันครับ นี่ตัวบล็อกจะเป็นสีชมพูนะผมเขียน Minecraft แบบนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูแกะด้านในกันครับผม นี่ครับตัวแกะก็ดูแบบน่ารักดีนะผมตัวเล็กๆเหมือนจะเล็กกว่าตัว creeper นะครับผม นี่ดูครับขนาดของแกะกับ creeper นะครับ ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับด้านหลัง creeper เนี่ยเหมือนจะ บอก สถานที่ผลิตอะไรสักอย่างนะครับแต่ว่า ตัวแกะอ๋อตัวแกะก็บอกเหมือนกันนะครับเนี่ยมันจะมีเป็นตัวหนังสือนะครับผม นี่ แล้วก็มาดูแผงด้านในกันครับ ตัวแผงด้านในอันนี้จะเป็นของแกะนะครับผมลักษณะแผงจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็น3 1 2 3 4 ชั้นนะครับ ตัวบล็อกจะมี4ชั้น เดี๋ยวมาดูความแตกต่างนะว่าแผงของตัว creeper เนี่ย จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับโอเคผมแผง จะไม่เหมือนกันนะครับผมดูครับดูความแตกต่างของแผง ด้านขวาจะเป็น creeper นะครับด้านซ้ายจะเป็นแกะนะครับผมดูครับตัวบล็อกต่างๆเนี่ย จะมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับผม นี่ ก็ทั้ง2บล็อกสามารถนำมาต่อกันแบบนี้ได้ครับผมนี่ครับก็สามารถต่อได้เป็นแบบพื้นที่กว้างๆได้เลยนะครับ ตัวแกะ พับเก็บมาแบบนี้ก็ นี่เลยผมวางได้สบายเนี่ยเพราะว่าตัวบล็อกที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะเสมอกันนะครับทำให้วาง ได้แบบสวยงามแบบนี้เลย ตัวส่วนของสติกเกอร์ก็ไปติดกันเองนะผมใครชอบแบบไหนต้องการแบบไหนก็ติดออกแบบพื้นที่ของตัวเองนะครับผม นี่วิธีการติดก็เป็นแค่แกะตัวสติกเกอร์นะผมแล้วก็นำมาแปะ ตาม บล็อกต่างๆนะครับผม ตัวบล็อกเนี่ยมันจะมีทั้งบล็อกที่เป็นผิวสัมผัสหยาบๆนะครับกับผิวเรียบนะผม ผิวครุขระกับผิวเรียบก็ ประมาณแล้วก็ตัวบล็อกเหมือนจะมีจุดตรงนี้ creeper ก็มีเหมือนกันนะผมเพิ่งสังเกตจะเป็นจุด อยู่บริเวณกลางๆนะผมอาจจะสลับกันบ้างนะผมด้านบนด้านขวาด้านซ้ายนะครับผมแบบนี้เลย โอเคผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะจากกันไปกับตัวบล็อกชิปนะผม pink นะผมเป็นตัวบล็อกเป็นแกะสีชมพูนะผมเป็นบล็อกมาให้แบบนี้ แล้วก็ เงี้ยก็ตัวเนี้ยมันก็คู่กับ ตัวชุดที่ 3 แน่นอนนี่ครับเรามาประกอบนะครับแต่ว่าตัวของชุดที่ 3 ตัวฐานเนี่ย จะเป็นไม่เป็นสีชมพูนะครับผม ก็ทำให้อาจจะแตกต่าง นะครับแต่ว่า ก็ไม่ต่างจากชุด 1 กับ2นะครับตัว creeper ก็จะเป็นสีแดงใช่ไหมครับตัว creeper นี่จะเป็นสีเขียว นะครับผมก็มีความแตกต่างกัน นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY นะครับผมไว้ เจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็รีบๆไปเก็บสะสมก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเซตของ Minecraft ผมเป็นเซตที่น่าเก็บนะผมเซตที่แล้วก็น่าเก็บ ชุดนี้ก็น่าเก็บเหมือนกันแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวกล่องสุ่มนะผมกล่องสุ่มแบบนี้ นี่ครับไปหาซื้อได้มีเซต199 บาทกับ399 บาทนะผมก็ไปหาซื้อกันได้ที่ Mac นะครับหรือว่าสั่งทาง แอป Delivery ก็ได้นะครับนี่ครับเป็นตัวที่ผมได้มาตัวนี้ นี่โคตรเท่นะครับผมโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าไปแล้วผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ